Sony เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Xperia สิบ Mark สาม เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า คาดว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon หกเก้าศูนย์ และรองรับเครือข่าย ห้าจี ถูกใจสาย TikTok ด้วยขาจับมือถืออัจฉริยะที่ TikTok เนี่ยผลิตขึ้นมานะครับ หมุนตามตัวอัตโนมัติไม่ต้องเชื่อมต่อ ไม่ต้องมีแอปแยกต่างหาก สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเย็น เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้เรามาอัปเดตกันดีกว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Sony Xperia สิบ Mark ทรี นะครับ ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกๆวันครับ ตอนนี้สมาร์ทโฟนที่รองรับเครือข่าย ห้าจี จาก Sony วางจำหน่ายในตลาดอยู่ สอง รุ่นด้วยกัน ได้แก่ Xperia วัน Mark ทู และ Xperia ห้า Mark ทู ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ก็เป็นโทรศัพท์มือถือเรือธงและทางบริษัทก็มีแผนที่จะขยับขยาย ห้าจี ให้ครอบคลุมไปยังโทรศัพท์มือถือในเรทราคากลางๆด้วย เช่นเดียวกันนะครับ โดยจะเริ่มต้นจากตัว Xperia สิบ Mark ทรี ที่เตรียมจะเปิดตัวในปีหน้า คาดว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon หกเก้าศูนย์ จาก Qualcomm มีข่าวลือออกมาครับว่า Sony กำลังซุ่มพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อยู่ สอง รุ่น ซึ่งรุ่นหนึ่งเนี่ยจะใช้ชิปเซ็ตเรือธงอย่าง Snapdragon แปดเจ็ดห้า ซึ่งมีกล้องหลังมาถึง สี่ ตัวด้วยกัน แต่ไม่ได้ระบุรายละเอียดนะครับ ถือว่าเป็นการนับรวมกล้องหน้าหลังรวมกันหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะเป็นเพียงแค่ข่าวหลุด ซึ่งคงต้องมารอดูกันนะครับว่า Xperia วัน Mark สาม โทรศัพท์มือถือเรือธงในปีหน้าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากแค่ไหนนะครับส่วนอีกหนึ่งรุ่นที่เราจะมาทำข่าวกันก็คือขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon หกเก้าศูนย์ อันได้แก่ Xperia สิบ Mark ทรี นี่แหละ เพราะข้อมูลดังกล่าวนะครับสัมพันธ์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังจากที่มีรายงานว่า Xperia สิบ Mark ทู Plus ที่มีความพร้อมที่จะใช้ Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ และควรเปิดตัวในปีนี้ได้ถูกยกเลิกไป เนื่องจาก Sony ตัดสินใจที่จะไปโฟกัสสมาร์ทโฟน ห้าจี แทน นอกจากนี้ยังมีข่าวลือเพิ่มเติมอีกว่า Xperia แอล ห้า จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Helio พี สามสิบห้า จาก MediaTek และอาจจะเปิดตัวพร้อมกับ Xperia สิบ Mark ทรี และ Xperia วัน Mark ทรี ในปีหน้าเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ มารอลุ้นงานมือถือเรือธงปีหน้าชาวอารยธรรม Sony เก็บเงินรอกันได้เลยนะครับ เพราะรู้สึกว่ามือถือ Sony ก็มีเอาเข้ามาขายในไทยบ้างเหมือนกัน
都说。
มาต่อที่ข่าวที่สองครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมแล้วแหละ ที่ใครที่ชอบใช้งาน TikTok แอปพลิเคชันชื่อดังนะครับ ก็อาจจะสนใจเป็นพิเศษได้ TikTok ขาจับมือถืออัจฉริยะ เอ ไอ ที่จะมาพร้อมกับความเทพ สามารถติดตามวัตถุหรือใบหน้าโดยอัตโนมัติ ทำให้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหว โดยขาจับอัจฉริยะเป็นรุ่นแรกของโลกนะครับ ที่ไม่ต้องใช้งานคู่กับแอปพลิเคชัน และเชื่อมต่ออะไรกับตัวมือถือเลย เนื่องจากว่ามีเซ็นเซอร์และการจับเคลื่อนไหวของตัวเอง เหมาะสุดๆเลยสำหรับใครที่ชอบไลฟ์สตรีมผ่านช่องทางออนไลน์อย่าง TikTok YouTube แล้วก็ Facebook หรือแม้กระทั่งการคุยวิดีโอคอลก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเจ้าขาตั้งกล้องตัวนี้สามารถติดตามได้ทั้งวัตถุและใบหน้า หรือการถ่ายสัตว์เลี้ยงที่เคลื่อนไหวไปมาไม่อยู่นิ่งก็สามารถทำได้ เพราะมันมีกล้องติดมาอยู่ที่ฐานของตัวอุปกรณ์ตัวนี้ครับ ซึ่งเขามาพร้อมกับระบบ เอ ไอ ที่ทำให้สามารถหมุนตามได้โดยไม่คลาดเคลื่อนจากเป้าหมาย ยังสามารถยึดติดกับขาตั้งกล้อง เพื่อเพิ่มความสูงของตัวอุปกรณ์ได้ด้วย แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะล้ม เพราะว่าเจ้าตัวอุปกรณ์นี้มีน้ำหนักเพียงแค่ สามร้อย กรัมเท่านั้น นอกจากที่จะสามารถหมุนตามวัตถุได้แล้วนะครับ ถือว่าครอบคลุมแล้ว ยังสามารถก้มและก็เงยได้ด้วยถึง สามสิบแปด องศาเลย และยังหมุนได้ถึงรอบตัว สามร้อยห้าสิบห้า องศาเลยทีเดียวครับ แทบจะรอบตัวจริงๆ ซึ่งสเปคของตัวอุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์แนวนอน สามารถถ่ายได้ สามร้อยห้าสิบห้า องศา ก้มเงยได้ สามสิบแปด องศา ไม่จำเป็นต้องใช้แอปพลิเคชัน หรือเชื่อมต่อบลูทูธหรือเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi ไม่ต้องเลยนะครับ โทรศัพท์มือถือที่รองรับก็คือตั้งแต่ สี่ถึงแปด นิ้ว แบตเตอรี่ใช้เป็น สอง เอ สาม ก้อน แบตสำรองสามารถใช้ Micro ยู เอส บี เสียบได้ เวลาเปิดเครื่องใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง วินาทีก็พร้อมใช้งานแล้ว น้ำหนักเพียงแค่ สามร้อย กรัม ซึ่งเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเป็นโปรเจกต์ระดมทุนผ่านทางเว็บไซต์ในต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมียอดระดมทุนทะลุเป้าไปแล้วนะครับมากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาท โดยราคาของอุปกรณ์ตัวนี้จะมีโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทเท่านั้น ถ้าหากใครต้องการขาจับสุดล้ำแบบนี้นะครับไว้ถ่ายเซลฟี่หรือไลฟ์สตรีมรวมถึงการถ่ายโมเมนต์สัตว์เลี้ยงต่างๆก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับและทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วครั้นี้เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ